ครับกราบสวัสดี FC รอบ เช้านะครับหลังจากเสร็จภารกิจทางวัดแล้วเราก็มา ตามต่อแนวทาง ลาวพัฒนานะครับเด้อตามต่อแนวทางลาวพัฒนา กับ หลวงพี่ศิษย์ปู่ยางคำนะครับ เราก็ งวดที่แล้วนะครับของเราเขาตรงๆนะครับ48เลขบ่หลายคู่นะครับ เลขบ่เกินหาคู่ครับเลขบ่เกินหาคู่ของ หลวงพี่ศิษย์ปู่ยางคำนะครับศิษย์ปู่ยางคำขอโทษขออภัยครับที่เว้าผิด ก็ครับเฮาก็เข้าไปติดตามไปเบิ่งไปชมนำกันนะครับเด้อ ครับนมัสการครับหลวงพี่
ครับผม
รอบที่แล้วเขาตรงๆเลยแม่นบ่ครับ
ครับเอา48ครับผม
ครับ ครับเราได้48เราก็ได้เงินมาเท หินอ้อมน้ำศาลาน้ำพื้นที่ในวัดนะครับเราก็มาเท เป็น พระนักเฮ็ดนักสร้างองค์หนึ่งนะครับที่เพิ่นกำลังมาอยู่ วัดสามัคคีธรรมแห่งนี้เพิ่นก็เริ่ม ครับเพิ่นโชคมันต่องวดเลี่ยงกัน4งวดซ้อนเลยครับเลขลาวพัฒนา ครับเซียนนาดีก็จะพาพี่พาน้องมา เกาะติดตามให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ลุ้นได้ชมไปนำกันนะครับเด้อ ครับก็ เข้ามาเบิ่งมาชมไปนำกันครับ ครับเฮาก็นั่งรอ หลวงพี่เพิ่นก่อนครับพอเพิ่นขึ้นไปเบิ่งสูตร ตัวเลขของเพิ่นอยู่ครับ รอไปนำกันครับใจเย็นๆพี่น้องเฮารอบนี้ <coughs> จังไดก็มีโชค มีหมันไปนำกันอยู่แล้วล่ะครับใจเย็นๆพี่น้องเฮา รอบที่แล้วจักคู่ครับหลวงพี่
เลขสามคู่ไปกลับเป็นหก
โอ้ยถือว่าบ่หลายเด้อครับเด้อเลขบ่
ครับ มาผมให้เท่านี้ผมให้สามคู่
หลายคู่ ครับ
กลับเรียนเท่านี้
ครับหลวงพี่ก็เอาสูตรของหลวงพี่ไว้ทางคนล่ะ
ครับ
ถ้า นั่นก็ยังค่อยมาเขียนลงในกระดาษ A4 ก็ได้ครับ รอบนี้ก็มี3คู่คือเก่าบ่ครับ
ครับสามคู่
เน้นๆเลยเด้อครับ 3คู่ FC นี่ละ
ครับสามคู่
งบน้อยครับสำหรับ
คนงบน้อย
คนงบน้อย
ครับผม จะซื้อเลยเนาะ
ครับเอาจะเขียนไว้เลยเด้อมันสิบ่จบอันคลิป <laughs> สี่งวดซ้อนเนาะหลวงพี่เนาะ
ครับที่หางวดนี่แหละ
นี่งวดที่หากำลังนี่เข้าครับ
สิปู ยางคำ
ครับเขียนเป็นแดกก็นั่ง
ครับ
อันนั้นก็ได้
สิปูยางคำเรียก เด่นเก้า วิ่งเก้านะครับ
โอ้วิ่งเก้าตัวเดียวมั้งครับ
ครับ
วิ่งลูดเนาะ
วิ่งรูดเก้านะครับ
ครับ
วิ่งรูดเก้า สิ เด่น 9 2
ไม่ได้หัวก็ได้3 นาทีหนึ่ง
ครับ9 2 9 6
9 6
9 7
<laughs> เลข3คู่เข้าเดียวจบคลิปครับ
9 7แล้วก็
<laughs> แต่ว่าเฮาต้อง
อันนี้ให้กันเลยนะครับกัน
ครับเฮาก็ต้องรอชมบรรยากาศไปนำครับเพราะให้เวลาจบคลิปครับ
7 6 9
ชุดตัวกันบ่ครับ
5 ครับตัวกันครับ9 5อันนี้ลงใส่3ตัวน้ำ3ตัวแล้วก็3
ครับผม
2 9
โอ้ยมีที่เด็ดเลข3ตัวพร้อมบ่ครับ
3 ตัวก็เคยเข่านะครับ
โอ
บอมแบมบอมแบมบอม้แบม
ครับครับ
3ตัวก็เคยเข่า
บอมแบมบอมแบมบอมแบม
โอ้ยนี่ละหัวก็เห็น
อันนี้ครับ
อาจารย์แรกนะครับที่ปล่อยเป็นตัวเลข3ตัวของลาวพัฒนารอบนี้ก็
3 ครับ
ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งชมเป็น
ครับ
นะครับเพราะว่าเพิ่นได้มา4งวดซ้อนแล้วครับ
ก็ สุดนี้เขาก็ไปกลับกันเลยครับ92 96 97
ครับ ครับต้องกลับอยู่แล้วล่ะครับ
ครับไปกลับ อันนี้ก็ลองเบิ้งครับ3ตัว329
ครับ
329
อันนี้เป็นตัวกันนี่
32
ต้องกลับพร้อมเนาะ
ครับกันไว้เทียผู้มักอีกทีนึงครับ
ครับ
วันที่25
ถือว่าบ่หลายหางนะครับเด้อ วันที่26มื้ออื่นเด้เรียกว่าครับ
เอามือเนาะมือ 26
26ครับวันที่26เดือน6
266เนาะ
ครับ
26
ขีดเส้นใต้ตัวนี้นะครับ
26นะครับ
ครับศิษย์ปู่ยางคำนะครับเพิ่นเคยได้เลขรัฐบาลไทย มางวด ละหลักแสนขึ้นที่แน่ๆงวดนั่นได้หลายปานใดก็ครับได้500,000
นี่แหละ 500,000ก็ควรเนี่ยครับ
ครับหลังจากนั้นก็มีงวดละแสน200,000บ่
500,000 ครับ
นี่ละครับ แรงไม่เด้อครับเด้อสำหรับ
ติดปูยางคำ
FC ครับศิษย์ปู่ย่างค่ำแล้วก็
ครับ
แรงไม่ ก็ให้ FC แคปหน้าจอไว้พร้อมเลยนะครับ ครับเอาเลย
ครับถ้ามีโศกไปลาบก็ชวนกันมาสร้างวัดน้ำกันนะครับวัดสามัคคีธรรมเฮาก็ขาดหลายอย่างอยู่ครับ
ครับ
ที่ โครงการด่วนๆนี่ก็สิอยากได้เป็นกองเพลนะครับกับ ปรุงเนาะครับเนาะวัดเฮายังขาดเหลืออยู่ครับกับ FC ผู้ใดมีโชคมีลาภก็ ซอยมาทำบุญร่วมกันครับ
ครับเพิ่นอยากได้
วัดกำลังสร้าง
ครับเพิ
อีกหลายอย่างอยู่ครั่บ
นอยากได้กวางเพี้ยนนะครับมาใส่วัด
ครับ
เพราะว่าเวลาวันศีลวันพระย่ำตีกลองเดึกกลองเพี้ยนนี่บ่มีนะครับ
ครับ ครับวัดเท่าก็ยังขาดเหลืออยู่
ครับก็ได้
ก็ ต้องอาศัยญาติโยม
ครับ
ทำบุญซอยกันนะครับวัดบ่เป็นของผู้ใดนะครับ
ครับได้ตีตาขวางตานี่ไปครับบ่มีกลองเพี้ยน หวังว่า FC ทุกท่านคือสิโชคมันหมานไปนำกันอยู่เด้อรอบนี้ ตัวเด่นตัวใดครับตัวเด่นเด่นสุดๆครับ
ไอ้ผมมักที่สุดกับตัวนี้ครับ
โอ้ยหางเดียวนี่
ครับตัวนี้เลยครับ
ครับผม92เด้อครับเด้อรอบนี้เพิ่นเด่นหางเดียว
เพราะว่า ตัวนี้เมื่อวานไปเรียนกับมีแนวสกิดตัวนี้อยู่ครับนี่ครับ
โอ
เล้ยมาเป็น329นะครับ
โอ
เราไปเรียนอ้ยู่หนองคายเมื่อวานนี่
ครับ
มี
เพิ่นไปเขาโรงเรียนอิหยังก็หลวงพี่
โรงเรียนในมหาวิทยาลัยมจรหนองคายครับผมเรียนปริญญาตรีครับ
โอ้ครับ ครับ
ปริญญาตรี
ครับขนาดเพิ่นเป็นพระ เพิ่นก็ยัง ไปเรียนนะครับเพิ่นก็ยังไปเรียนไปนี่อยู่ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวจะผม ครับขนาดเพิ่นเป็นพระเพิ่นก็ไปร่ำเรียนหาวิชาความรู้ของเพิ่นนะครับถือว่าเพิ่น อนาคตทางหน้าของเพิ่นนี่บ่แน่นะครับว่าที่อาจจะเป็นเจ้าคณะอำเภอหรือ เจ้าคณะตำบลไปก็ได้นะครับพอเพิ่นเรียนไปเรื่อยๆนะครับ ครับ FC แคปหน้าจอไว้อีกรอบนึงนะครับเด้อ ผมจังค่อยสิทวนให้ FC บ่ซั้นก็ให้หลวงพี่ทวนให้ FC เฮาได้ฟังไปนำกัน
ครับก็ เทกับวิ่ง9นะครับวิ่ง9 9 2 9 6 9 7 3 2 9นะครับที่เน้นกับ9229นะครับ9229นี่มีแค่นี้ครับกันกับ7 5 6 9 5
ครับ FC คงสิเข้าใจ หลวงพี่เพิ่นบรรยายแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สุด3ตัวเด้อครับเด้อ3ตัวนี่เพิ่น329เด้อครับเด้อเลข3ตัวลาวพัฒนานะครับโอ้ยหลวงพี่ลืมเขียนลาวพัฒนาไว้นะครับเขียนไว้ข้างล่างนะ
เขียนเราพอได้แล้วเนี่ย
ครับ เดี๋ยวคนสิเข้าใจว่าเลขรัฐบาลไทย
ไทย
ลาวพัฒนา ครับเป็นลาวพัฒนาเด้อพี่น้องเฮาครับนี่ ตัวหนังสือลายเส้นลายมือของเพิ่นนะครับ ก็ ขออวยพรให้ FC ทุกท่านทุกคนของเซียนนาดีเด้อครับรอบนี้ขอให้เฮงๆปังๆไปกับเลข หลวงพี่ศิษย์ปู่ยางคำนะครับเด้อ ก็คือวิ่งเก้านะครับจับคู่เด่นสุดคือ92นะครับเด้อ96 ก็งามนะครับ97ก็งามเพราะว่าเพิ่น วิ่งเก้านะครับเฮาก็จะ ถิ่มหลักเก้าเด้อครับเด้อเพราะว่า95ก็มีครับ เลข3ตัวก็คือ329ชุดตัวกันก็ เป็น76กับ5กับ95นะครับ95ครับ ครับก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขๆมันๆไปนำกันคลิปนี้ เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ